ที่ข่าวจากกองกิจการนักศึกษาร่วมกับชมรมพุทธศาสตร์ และวัฒนธรรมไทยมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ ได้จัดกิจกรรมตักบาตรคณะสงฆ์เนื่องในวันไหว้ครูค่ะ เมื่อวันที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมากองกิจการนักศึกษา ร่วมกับชมรมพุทธศาสตร์และวัฒนธรรมไทยมหาวิทยาลัยรามคำแหง จัดกิจกรรมตักบาตรแด่คณะสงฆ์เนื่องในวันไหว้ครู ณ ห้องศักดิ์ ผาสุขนิรันดร์ อาคารหอประชุมพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ภายในงานมีพระอาจารย์ถาวร ถาวโร เป็นประธานสงฆ์พร้อมด้วยคณะสงฆ์ได้เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญ และได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สืบพงษ์ปราบใหญ่ อธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหง เป็นประธานฝ่ายฆราวาสน้อมถวายพานสักการะแด่ท่านประธานสงฆ์ ทั้งนี้นะคะทุกท่านได้รวมใจนั่งสมาธิเพื่อทำใจให้สงบนิ่ง ก่อนที่ท่านประธานบุญพิธีจะได้นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมทั้งน้อมนำไทยธรรมถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนคณาจารย์และคณะเจ้าภาพได้ถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ สำหรับพิธีตักบาตรในครั้งนี้มีคณะผู้บริหารคณาจารย์ นักศึกษาทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันของชมรมพุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง ได้เข้าร่วมตักบาตรแด่คณะสงฆ์ซึ่งกิจกรรมในวันนี้ก็เป็นการรวมใจกันรักษาวัฒนธรรมชาวพุทธอันดีงาม ให้อยู่คู่กับมหาวิทยาลัยตลอดไป และภาพแห่งความดีที่บังเกิดขึ้นด้วยสองมือของทุกคนในครั้งนี้ ใครได้เห็นจะได้หันกลับมาร่วมใจกันทำความดีให้ยิ่งขึ้นไปค่ะ ในช่วงนี้บุญ News มีบทสัมภาษณ์ของท่านอธิการบดี มหาวิทยาลัยรามคำแหงและนักศึกษาที่ได้เข้าร่วมพิธีตักบาตรในครั้งนี้ เราไปรับชมแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ
เราอยากจะให้นักศึกษาทุกคนนะครับได้เห็นว่า ความเป็นศิษย์ความเป็นครูเนี่ยมันมีที่ไปที่มานะครับแล้วก็ สิ่งสำคัญที่สุดเลยมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยคือ มีการพูดถึงความรู้คู่คุณธรรมนะครับสิ่งสำคัญที่สุดนะครับก็คือคุณธรรมที่จะติดตัวนักศึกษาไปกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็จะทำให้เห็นว่าเราอยากให้นักศึกษาทุกคนได้เห็นถึง คุณธรรมนั้นเป็นยังไงนะครับโดย ได้มีพิธีสงฆ์ในตอนเช้าแล้วก็เดี๋ยวตอน 9 โมงจากนี้ไปเนี่ยก็จะเป็นพิธีไหว้ครูนะครับฝากตัวเป็นศิษย์นะครับก็ เป็นกิจกรรมดีๆครับแล้วก็ในฐานะที่ผมเป็นอธิการบดีเนี่ย เชื่อว่าศาสนาทุกศาสนาที่อยู่ร่วมกันในมหาวิทยาลัยเนี่ยก็สอนให้เยาวชนหรือสอนให้เด็กหรือสอนให้คนในสังคมเป็นคนดีหมดแต่ว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งชมรมนะครับที่เราก็อยากจะส่งเสริมให้เขาทำกิจกรรมดีๆนะครับในสมกับที่พวกเราเป็นชาวพุทธครับผมครับเราทำบุญตักบาตรก็คือการให้อย่างคือการสละอย่างหนึ่งนะครับก็ถ้าเราสามารถนำเอาความรู้สึกนี้ไปใช้ในสังคมได้การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ก็จะทำให้สังคมเนี่ยมีความสุขอยู่ด้วยกันร่วมกันอย่างเป็นสุขนะครับ
ในวันนี้การจัดกิจกรรมของเราก็ได้มีการให้เพื่อนๆนักศึกษารวมทั้งสาธุชนทุกท่าน ได้มาร่วมแรงร่วมใจกันบำเพ็ญทานสร้างบารมี โดยการทำทานตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ในการทำทานก็จะสร้างอานิสงส์ ได้เยอะเลยนะครับ เพราะว่าการทำทานเนี่ยนอกจากจะเป็นการให้ผู้อื่นมีความสุข ตัวเราเองก็สามารถมีความสุขจากการให้นั้นได้ด้วยครับ และเป็นการลดความตระหนี่ถี่เหนียวของตนเอง และเป็นการฝึกคุณธรรม ด้านการให้การรักษาศีลภาวนาต่างๆ ได้ด้วยเลยครับ